แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบิลลี่เปิดกล้องหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ครับ
อุ้ยพี่วิลลี่
บิลลี่สอนน้องหน่อย
กดตรงไหนอ่ะสอนหน่อยครับ
จ๋า กดตรง Account ที่ขึ้นหน้าเราอ่ะแล้วก็มันจะมีรูปกล้องขึ้นมามันจะมีตรงรูปกล้องวิดีโอเซ็ง
ของผมมีแต่ส่งของให้น้องเซงวิชัยครับ แง่ แง่
เอ่อแม่ก็ไม่
กดได้ไหม
กดได้ไหมคะอย่ากดดันน้อง
อ่า
อ่า
ตอนนี้สวัสดีนะคะต้อนรับทั้งสองหนุ่มนะคะเข้ามาอยู่ในดีเจรถบัม
ดีเจรถบัม ยาวไปยาวไป
แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนร้องห่มร้องไห้กันเป็นสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายแป๊บเดียวเป็นการ entertain คนดู1 2 3
เออทุกคนยังเชื่อว่าเราเป็นซีรีส์จริงจังอยู่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะบิลลี่เซน
<laughs>
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเขาไปค่ะ เราเป็นซีรีส์ตลกหรือเปล่าคะ
ซีรีส์ตลกครับ
เป็นซีรีส์ตลกครับผมไม่มีความซีเรียสครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูได้ทุกวัยเลยครับ
ทำใจสบายๆครับ ทำใจสบายๆครับผม
โอเคค่ะทุกคนนะคะเราจอยโต๊ะครึ่งกันเท่านี้พอก่อนนะคะเรามาเข้าสาระกันนิดหนึ่ง
ครับ
อ่า
ตอนนี้นะคะ EP นี้บอกเลยนะคะว่าทำทุกคนร้องห่มร้องไห้ พวกเราได้มีการ
ทำไมครับ
recap ดีใจไปแล้ว เรา spoil ได้นิดนึงเพราะว่า 3 ทุ่มได้มีดูเวอร์ชัน Director Cut ไปแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่
spoil ได้ขนาดไหนอะครับ
ร้องไห้กันเลยเหรอ
spoil ได้เลยค่ะอีกไม่ถึง10 20 30 40 10 20 30 40เยาะเยาะอ๋ออ๋ออ๋อ โอเคเราจะไม่จบกันนะ ยังไงคุณเพ่ ให้ spoil นิดนึง
เรื่องราววันนี้เรื่องราววันนี้เข้มข้นเลยเข้มข้นเลยเห็นผมแอบไปเห็นในทวิตเตอร์มาแล้วฮะทุกคนเริ่มแบบว่ามี spoil กันมาบ้าง คนสำหรับใครที่ดูเวอร์ชัน Director Cut นะครับแต่รอดูพร้อมกัน5 ทุ่มนะฮะ เดือดแน่นอน
เธอรู้ส่งส้มตำพวกเราไม่หยุดเลย
ครับ
ส้มตำจะกินส้มตำเหรอ
พี่โทรุหิวแล้วครับ
ขอบคุณเธอรู้ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับกล่องของขวัญแล้วก็ช่อดอกกุหลาบด้วยนะครับไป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 เอ๊ะ ไม่ได้ spoil แล้ว
ไม่ได้ spoil แล้ว
โอเคเราก็ต้องปรับ mood นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ใน Twitter ค่อนข้างเลยตอนนี้ก็ได้ชูนี่มีแล้ว
ครับ
คือพี่ชีก็มีเหมือนกันให้ดู
โอ้
แต่จริงๆพี่ชีหาอย่างเงี้ย
<laughs> มาเวกินเลยเหรอแม่
แต่ แต่จริงๆ
กินเลย
แล้ว
จริงๆ EP นี้ผมชอบมากเลยนะครับพี่
ชอบ EP หรือชอบใคร
ชอบคนที่เล่นด้วยกับผมอะครับครับ
อืมวันนี้เขามีประเด็นวันนี้เขาชอบผมแล้วแม่ EP 2เขาชอบผมแล้วแม่ แม่ไม่ spoil เลยแม่โยน
เออใครใครใครมีประเด็นนะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ
เออเออ
ขนาดนั้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เย็น
ตอนให้ใจหนึ่งที
บอกไว้ก่อน
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้พี่ชี
ไม่ใช่แบบนี้เลยหรอ
อันนี้โมโหไป
โมโหไปปะ
หรอ เธอในซีรีส์วันเนี้ย
ครับ
คำสำหรับเราเราเจ็บจึ้งมาก
อืม
มันมีการ เรียกแทนว่าคุณ สถานะมันเปลี่ยนไป ยังไง
ให้คนที่เขาพูดเขาได้อธิบายดีกว่าครับ
คุณเรารู้จักกันมากี่ปีแล้วอะอย่างเงี้ย
ยังไงครับมัวเต้นอยู่ครับน่ะ
เซ้งไม่มีเพลงลูก โอเค
เขาปิดไมค์หรือเปล่าครับเซ้งเขาปิดไมค์หรือเปล่าครับทุกคน
ครับผมก็จริงๆสถานะเปลี่ยนไปแล้วครับเราว่า แม่ถึงอันนั้นแล้วเหรอ
<laughs>
เอ๊ะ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  ผมไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เธอ เธอได้ยินหรือยัง
มาเป็นช่วงๆครับเหมือนแพนด้า
ได้ยินได้ยินครับ
เธอฉันจะบอกอย่างนี้ว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทุกครั้งก็คือ Copy A ถ้าไลฟ์ไหนไม่วุ่นวายก็คือไม่ใช่ Copy A ละ เราต้องเอาสาระคุณ
แต่ว่า EP เนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีหลายอารมณ์มากจริงๆพี่ชีแบบตอนที่เราไป recap เองอ่ะ มันเรารู้สึกว่ามันมีช่วงที่ conflict กันมากๆหรือช่วงที่เป็นการปะทะกันระหว่างของเรื่องของอารมณ์ แล้วใน EP เนี้ยมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวมันมีถึง2ครั้งถ้าใครสังเกตเนี่ยจะมีตรงราวช่วงชั้นบันไดแล้วก็รวมถึงตอนที่ในห้องแต่งตัวอีกก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายฮะสุดท้ายพี่ชีมันดันจบแบบฉีกไปเลยอ่ะทั้งที่แบบ เริ่มมาด้วยความโมโหแต่จบด้วย <laughs> พี่วิลลี่ครับพี่ชีวิลเล่นทิชชู่ครับ ป๊าป๊าครับ
เออพี่ชีวินครับเออเซ้งฟ้องครับ
จด
<laughs>
โอ้
เอางี้ คือตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนน่ะ ช่วยพูดหน่อย ช่วยโหวตให้ปกป้องทีมปั้นทีมน็อตหน่อย อ้อนอ้อนแฟนๆนิดเดียว เพราะว่าตอนเนี้ยน็อตเกือบโดนหยุมหัวแล้ว
น็อตเหรอ
ยังไง
น็อตโดนหยุมหัวเหรอ
เธอไม่ปกป้องคนของเธออ่ะ
แต่พี่บิลลี่เขาเราพูดจริงๆนะว่าน็อตอะจริงๆไม่โดนนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นตอนจบอะว่าถ้าไม่ได้มีน็อตอะปั้นแย่นะ
อ่าเรา
หายเลยในคนในเน็ตนั้นน่ะ
ไม่เรา
อย่าขยี้ได้ไหม
ตัวน็อตเขาแบบว่าเราเป็นห่วงปั้นไงเราอยากให้ปั้น happy กับการที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรที่คาใจหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบ ให้ตัวน็อตอ่ะได้เข้ามาอยู่ในโลกของปั้นบ้างพี่ชีมองใครฮะ
เราแค่เหนื่อยแล้วอ่ะ เป็นเรามันก็ผิดแล้ววะ
ไม่ใช่เหนื่อยกับซีรีส์นะเหนื่อยกับพวกเราสองคนเนี่ย
เหนื่อยกับพวกผมก็พอแล้ว
วันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยแม่
เป็นเราเราก็ผิดแล้วว่ะ
แกเหนื่อยอะไรแล้วว่าแม่
เออ อ้าวดึงเศร้า
เอาจริง
กับ เราแค่เป็นห่วง
ปั้นโชคดีนะที่มีน็อตอ่ะ
อะไรนะครับ
ปั้นโชคดีนะที่มีน็อตอ่ะ
จริงครับผมบอกเลยว่าแค่ EP 2ทุกคนจะได้เห็นแล้วแหละว่าถ้าปั้นไม่มีน็อตเนี่ยไม่รู้ว่าชุดความคิดของปั้นตอนเนี้ย จะไปในทางไหนแล้วไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่เข้ามาปลอบใจเขาด้วยซ้ำ
อืม
ถึงเขาจะดูแบดแต่เขาไม่ทำเราแซดนะครับ
อืม
ค่ะ
เอ้ยใครมาใส่อะไรในหัวฉันน่ะ
อะไรนะ
ฮะ
มีมงกุฎเข้ามา
เธอ อ๋ออีกแล้วอะแอะแอะเยาะอ๋ออ๋อเอ๊ะ
เฮ้ยเพชรเพชร
เธอ
โอ้โหมาเพชรเต็มคอ
เธอ ฉันถามหน่อยอันนี้เต้าอันนี้ไม่ได้เต้า
ครับ
เคยเจอไหม
เจอใครนะฮะ
เจอพี่บิลลี่วันนี้เจอแล้วครับ
โอเค เคยเจอพี่
<laughs> อะไรนะ
เคยเจอพี่ชีไหม
เคยเจอพี่ชีครับจริงๆเรามีเรื่องเล่าของผู้กำกับด้วยเนาะพี่บิลลี่ถ้าแบบให้เรา spoil เนี่ย
เออผมไม่หาครับผมไม่หา
ลองหน่อยไหมแม่
ผมไม่หาครับผมไม่หา
เอ้า ผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วครับตอนนี้คือจริงๆผมเคยได้ยินแต่ตอนนี้ลืมไปแล้วเหมือนกันฮะ ไม่ครับพี่
อ่า
เจออะไรนะแม่
เธอ เธอมันมีธรรมเนียมอยู่หนึ่งธรรมเนียม
ครับ
คือปกติอะ เวลาที่ใครมาเล่นหรือว่าทีตัวเองออน มันจะมี สิ่งที่เราอ่ะจะให้ ขอบคุณ partner ตัวเอง อันนี้ก็จะเป็น feel ซึ้งๆหน่อย
ครับผม เป็นซึ้งๆผ่านแสงสี
โอเคโอเค
ฟิลเตอร์พี่
เออยังไง ทำไม่เป็น เดี๋ยวมันไม่จบไลฟ์อ่ะ
ให้จบ ให้จบอันนี้ไม่ได้ดู
ให้พูดอะไรหน่อย
ครับ
วันนี้มัน EP 2ละ EP 1จริงๆแล้วว่าธรรมเนียมการขอบคุณอ่ะจะถูกขอบคุณในทุก
อืม
EP 1
อืม
อืม
อยากให้เซ้งหรือบิลลี่ได้ขอบคุณ partner ตัวเองหน่อย ที่ได้ร่วมเล่นที่ผ่านอะไรมาด้วยกันใครจะเริ่มก่อน
อืมผมพูดก่อนก็ได้ครับผมพูดก่อนก็ได้ครับ
อ่าได้ครับ
ใช่ครับ
เธอจะเอาแสงวิบวับนี้ออก
แต่
ถือว่าไม่มีถือว่าไม่มีโอเคไหมถือว่าไม่มี
อุ้ย
อ่ะโอเคอ่ะ
อ่า
ไม่เห็น
คือ อยากขอบคุณน้องเซ้งที่แบบว่า พวกเราได้ จับมือกันแล้วก็ร่วมผ่านอุปสรรคหรือว่าผ่านความท้าทายต่างๆมากันแบบ เยอะมากตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราก็คุยกันตลอดว่า วันนี้เราทำอะไรวันนี้เราเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหขาดฟิวมาก
ไปเสกหายแล้ว
ครับผมนั่นแหละฮะก็คือ ดีใจที่ยังมีเซ้งอยู่ข้างๆพี่แล้วก็ เราก็ อยากที่จะ อยู่กับเซ้งไปตลอดจับมือกัน สู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย ก็วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่2แล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากเพราะเราพูดคุยกันตลอด เราแค่อยากจะบอกว่า พี่มีความสุขที่มีเซ้งอยู่ข้างๆ
นี่ขอบคุณครับพี่วิลลี่ขอบคุณครับ คือสำหรับผมใช่ไหมผมว่า ส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าเป็นความโชคดีของผมเหมือนกันที่ได้มารู้จักพี่บิลลี่แล้วก็ยังรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่มีโอกาสที่เราได้โอกาสนั้นมาในการได้ร่วมงานกับพี่บิลลี่ครั้งที่สองและได้ร่วมงานกับพี่ชีวินเองด้วยก็ตามเลยรู้สึกว่า ดีใจมากๆเพราะว่า พี่บิลลี่เป็นคนที่ take care เอาใจใส่มาตลอดแล้วผมดีใจมากๆพี่รับฟังเราในทุกๆเรื่องพี่ช่วยแชร์ความคิดในบางมุมพี่สอนผมให้เติบโตขึ้นด้วยซ้ำให้ผมรู้จักว่า
เอา
เรามาใน way นี้ได้เรามาหาตรงกลางกันได้ผมเลยรู้สึกว่าขอบคุณมากขอบคุณพี่ที่น่ารักและก็ใจดีกับผมมาตลอดถ้ามีโอกาสก็ยังอยากอยู่ข้างๆพี่เดินจับมือด้วยกันไปเรื่อยๆไม่ว่าในวันนี้หรือวันหน้าก็จะเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ support พี่ผม
ไปด้วยกันโบ
Bro get go on
คุณ ฉันจะบอกอะไรให้ เอาจริงๆการทำงานของฉันระหว่างเซงบิลลี่อ่ะ มันคือการทำงานที่พอเราจบแอบหลงรักอะเนาะ เราก็มาต่อเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย ระยะเวลา ของพวกเราทั้งหมดมันผ่านเรื่องราวเยอะมาก มันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆแล้วพอมาต่อเรื่องนี้อะไรเงี้ย เราก็ได้คุยเป้าหมาย ได้คุยความชัดเจนในการทำงานอะไรเงี้ย สำหรับฉัน ฉันก็อยากจะบอกว่าเธอเป็น partner ที่ดีมากๆทั้งสองคน และ มันคือสิ่งที่วิเศษ มากๆและ ฉันดีใจมากๆและฉันพูดได้อย่างเต็มปากมากๆว่าพวกเธอสองคนคือ นักแสดงจริงๆและ ฉันอยากสอนพวกเธอฉันอยากเข้าเวิร์กช็อปพวกเธอไปเรื่อยๆฉันอยากให้เธอแบบเก่งขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยได้พูดอะไรอย่างงี้กับพวกเธออะไรอย่างเงี้ยแบบ มันผูกพันมากๆมันดีใจมัน ทุกสรรพสิ่งอะไรเงี้ยก็ ดีใจกับพวกเธอแล้วก็ รู้สึกดีที่ ได้ทำงานกับเธอแล้วก็ดีใจมากๆที่บิลลี่มีเซ้งและเซ้งมีบิลลี่อะไรเงี้ยก็ ขอให้ทุกคนรักบิลลี่เซ้งอย่างนี้ไปนานๆเนาะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า วันนี้ก็คือแค่ ซีรีส์ อาจจะดราม่าแต่พวกเราไม่ดราม่านะ เพราะพวกเราอ่ะ มีความสุขละ
ใช
เนาะวัน่นี้แบบ
ใช่ครับ
เรามีความสุขมากอยากให้ทุกคนไปเสพความสุขที่พวกเราตั้งใจทำไว้ อินได้คุณพี่สามารถอินได้เลยแต่อย่าอินเกิน นะ อย่า
เพื่อความอรรถรสและความสนุกใช่ไหมครับ
อ๋อตลอด ใช่
เธอ
หืม
นี่
เอ้ย <laughs> จับค้างแล้วหนึ่ง
เออคุณพี่คุณครับ
โอ้ ต้องบอกว่าพวกผมอ่ะคือผมกับเซ้งอ่ะก็คุยตลอดว่าแบบเราโชคดีมากเลยที่วอลไวอ่ะ ยังได้อยู่กับพี่ชีวิน เพราะว่าเราแบบดีใจมากเราจะเรียกพี่ชีวินว่าแม่ คือ พี่ชีวินสอน พวกเราทุกอย่างจริงๆตั้งแต่แบบเรื่องที่แล้วจนถึงเรื่องนี้ เรารู้สึกว่าเรานับถือพี่ชีวินเป็นแม่จริงและเราดีใจ ตลอดที่แบบว่าได้แบบร่วมงานกับแม่แล้วแบบวันไหนที่ได้เจอแม่อะ รู้สึกว่าวันเนี้ย สนุกมีความสุขจอยแน่นอน ใช่แล้วพวกเราก็อยากอยู่กับพี่ชีวินอย่างเงี้ยไปนาน
กูขาย
ใช่
ไม่ได้ขายตลก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่
ๆเฉยๆครับ
อ่ะ เธอเหลือ9 นาที เหลือ 9 นาที
ครับ
อยากให้ ก่อนที่จะไปขายฉันมีคำถามมาถามเธอ คำถามคือ ใครตอบได้ยกมือ
โอ้โหเร็วมาก เร็วมาก
คำถามที่หนึ่ง เรามักจะเรียกสิ่งสวยงามว่า ยก
เรามักจะเรียกสิ่งสวยงามว่า
มึงขอโทษนะขอโทษนะ
โอ้โห
เฮ้ย
เอาพี่ทีมงานด้วยครับผมโอ้ตอบได้กันหมดเลยเหรอ
เราจะเรียกสิ่ง
กระต่ายเหรอครับ
บิลลี่
แหมส่งมาเลยนะ
กระต่ายครับ <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ
โอ้
อ่ะบิลลี่ตอบบิลลี่ให้ตอบบิลลี่จะเรียกสิ่งสวยงามว่า
รอยยิ้มครับ
ไม่ค่ะเรามักจะเรียกสิ่งสวยงามว่า สวยค่ะ ถูกไหม
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ฮะใช่
ต่อไป ลูกสาวคนจีนตาตี่เรียกว่า
อาหมวย
บิลลี่
เออ น้องหมวย
ผิดค่ะ ลูกสาวคนจีนตาตี่เราจะเรียกว่าหมวย ไม่มีใครได้คะแนนเลยนะตอนนี้
แย่แล้วว่ะ
โอเคครับขอโอกาสครับคุณกรรมการผมขอโอกาสครับผมว่าผมทำได้
อ่า
ชื่อดัง
อู้
เออเออมันกลับด้านนะพี่ชีอ่านไม่ออก
กีฬาชื่อดังของไทยที่ต้องใช้นวมเรียกว่า
อะไรนะฮะ
อะไรนะขออีกทีนะฮะขออีกทีนะ
กีฬาชื่อดังของไทยที่ต้องใช้นวมเรียกว่า
มวย
มวยไทย
มวยไทยฮะอ่า
ไม่มีใคร ไม่มีใครยกหนึ่งสองสามยก
มวยไทย
เซ็งได้หนึ่งคะแนนเซ็งผิดค่ะ
อ้าว
เซ็งผิดเซ็งผิด เซ็งผิดบิลลี่แล้ว
ผมครับ
เออ
ผมครับ
อ่ะเซ็ง
มวย
มวยครับ
เซ็งได้ค่ะ
เอ้าก็เซ็งตอบผิดแล้วต้องให้ผมตอบไม่ใช่เหรอ
แต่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 ขอบคุณครับ
ผมไม่ได้ตอบเลย
ต่อไปสีส้มที่ตำรวจใช้วางกั้นถนนเรียกว่า ยก
กวยจราจรฮะ
กวยครับ
บิลลี่ ฮะ
กวยครับ
เซ็งถูกค่ะสองคะแนน
แต่แต่
กล้วยจราจรมันผิดตรงไหนเนี่ย
แต่
คนที่พูดชมผู้อื่นเยอะๆเรียกว่า
น่ารัก
เซ็งผิดค่ะบิลลี่
ฮึบผม
ยกยอ ยกยอครับยกยอ
อวยครับ
เซ้งได้2คะแนนค่ะ
แต่พี่วิลลี่
เซ้งได้ 3แล้วดิ
ซ้ายมือมีคอมเมนต์ครับ
อ้าวเหรอ <laughs> เอามีคอมเมนต์เขียนเหรอโอ้ตายแล้ว
ต่อไป
ครับ
คนที่มีเงินเยอะๆเรียกว่าคน บิลลี่
รวย
ถูกต้องบิลลี่ได้1 คะแนน
เย้ ปัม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 
น้ำตาจะไหล
โอเค นะคะตอนนี้นะคะเราวัดจากคะแนนแค่เราเล่นแค่นี้ก่อนเลยพอทำมา
ครับ
อ่ะ
แค่นี้
อ๋อ <laughs> อยากเจออีกเดี๋ยวรอบหน้า
นึกออกปะ รอบหน้าเจอกันแต่ตอนนี้
ครับ
ให้อ้อนจะอยู่ทีมใครทีมน็อตทีมปั้นยังไม่ได้อ้อนเลยนะ
ครับ อ่ะให้น้องเซงออนก่อนเลยครับ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับมาช่วยร่วมลุ้นไปกับท่าน
อ้อน เอางี้ฝากแบบนั้นน่ะมันแบบมันเห็นอยู่แล้วไงอยากอ้อนเป็น feel video call ได้ไหมเดี๋ยวเราทำให้ดูอย่างเงี้ย ตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อลสอ
วันนี้เขาเหนื่อยจังเลยอ่ะ
อ๋ออลสอ
เขาอยากได้กำลังใจจังเลยอ่ะ ขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ได้ไหม feel นี้
เออ
feel นี้
ไปเซ็งลุย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
เปล่าผมกำลังสวัสดีแบบ
แม่เขาบอกว่าอย่าขัดจินตนาการเด็กตอกสอนไว้
ตัวเอง คือ ตัวเองวันนี้เขาแบบ เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วก็วันนี้เขามีซี
ก๊อฟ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 
โอ้ คือ ทุย คือ ขอจัดก่อนนะคือวันนี้เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะเขาแบบเขาทำงานมาทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวจริงๆเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งคือซีรีส์เขาจะออนเขาอยากจะแบบให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยเป็นกำลังใจกับตัวปั้นกับตัวน็อตแล้วก็ทุกๆคนเลยอยากให้แบบเข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันหน่อยคือ ถ้าไม่มาก็ ไม่มีแรงทำงานแล้วว่า ช่วยนะช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจกันแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับนิดๆหน่อยๆก็ได้แวบๆเข้ามาดูให้อ่ะ ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใดๆนี่มีอะไรบ้างอะใดไหนบ้างอ่ะ
อะไรนะครับ
ใดๆนี่ใดอะไรบ้างอ่ะไดสัน ไดเกียว
เดี๋ยวพี่บิลลี่พูดได้เลยนะครับเดี๋ยวเชิญพี่บิลลี่
กำลังนึกอยู่ว่าอ่ะคืออะไรวะเกิดไม่ทัน
ไปต่อเลย
<coughs> ครับผมนี่ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมกล้องอยู่นี่ใช่ไหม
เซ็งเซ็งเซ็งรับ react ฟังพี่บิลลี่ไหนลองฟัง
เออ ที่รักครับ วันนี้ ซีรีส์ของป๊าป๊า on แล้วนะครับ ก็อยากให้มาให้กำลังใจ เฮียน็อตแล้วก็น้องปั้นวันนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกแซบถ้าไม่สนุกถ้าไม่แซบเนี่ย มาตีป๊าป๊าได้เลยนะครับ
ว้าว
ขอบคุณนะครับ
เยี่ยมไม่เลี้ยว
ใครจะเป็นป้าป๋า ใครจะเป็นลูกเป็นไปเลยค่ะ
ส่วนพี่ชีวิน
เป็นคนของบิลลี่เท่านั้น ใครจะเป็นอะไรไปเลย
โอ้ย
แต่ต้องตีกับเซ้ง
ว้า ผมพร้อมสู้กับทุกคนที่เข้ามาในใจคุณแล้วครับเอา
กีฬาไทยที่นิยมชื่อกีฬาว่า
ก้านกล้วย
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ที่เขาขี่เล่นนะวันนี้กันอยู่นะ
เออ เราเหนื่อยแล้วอะหรือว่าเป็นแค่เราอ่ะก็ผิดแล้ววะ
เฮ้ยนี่มัน dialogue
เอา อีกแล้วเหรอ
ปั้นนี่
เราไม่รู้
แม่เข้าไดหลอกไว้อะ
มีต้องการอะไรจากเราอ่ะ
ต้องการความรักครับ
เธอ หรอ อ่ะเธออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายละ ย้ำเป็นและย้ำ
ครับ
ย้ำ keyword หน่อย
ครับผม5 ทุ่มนี้สามารถรับชมได้ทาง AIS Play นะครับผม สามารถรับชมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ทุกเพศทุกวัยอย่างที่น้องเซ้งเคยพูดไว้นะครับผม แล้วก็วันนี้เรามีปั่นเทรน
ฟรีนะจ๊ะ
ใช่ครับผม เรามีปั่นเทรนใช่ไหมครับน้องเซ้งกี่โมง
ใช่ครับเรามีปั่นเทรนกันตอน 5 ทุ่มนะครับเรียกได้ว่าอีก1นาทีเราจะเริ่มกันแล้วนะครับผมกับ #War of Y EP 2 นะครับแล้วก็เราจะมีเรียกได้ว่าอะไรนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
Keyword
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 ครับผม not ปั้น secret crush ครับผม
ไม่มี on you นะไม่ต้อง on you on ใจมานะ
Got a crush ไม่มีนะครับผมเรียกได้ว่าอีกตอนนี้เริ่มแล้วพี่ชีแบบปกติออนแล้วฮะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้แยกย้ายค่ะ
สวัสดีครับเจอกันครับผมไปเจอกันครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพี่ชีขอบคุณครับป๊าป๊าเจอกัน
ขอบคุณครับผมพี่ชีวินนะครับ
ค่ะบ๊ายบายเจอกันในแท็กค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
มาพูดคุยในทวิตกันนะ
บ๊ายบาย
ตัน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 แม่ไม่ปิดไลฟ์หรอผมอุตส่าห์เต้นจบ